สวัสดีครับ ผมเจมส์ ธีรดนย์นะครับ หรือว่าคนชอบเรียกผมว่าเจมี่เจมส์ครับ ผมว่าหลายอย่างนะ การ เขาเรียกว่าไง แค่ความรู้สึกคนอื่น เห็นอกเห็นใจคนอื่น ให้เกียรติผู้อื่น จากภายในอย่างเงี้ยฮะ คือทัศนคติมาก่อน ดีจากภายในแล้ว ดีจากภายนอกด้วย มันจะได้เพิ่มขึ้นไปอีก อาจจะดูแลตัวเองมากขึ้น คือหลักๆแล้วผมว่าคำว่า great men ถ้าจะ great จริงๆ คือมันต้อง great จากข้างใน มันต้องดีเหมือนข้างใน เหมือนผลไม้ลูกหนึ่ง แอปเปิลลูกหนึ่ง ถ้าแอปเปิลลูกนี้สวยมากเลยนะ แต่ไม่อร่อย เราก็ไม่กิน ถ้าแอปเปิลลูกนี้อร่อยมากเลยนะ แต่มันดูไม่น่ากินอ่ะ เราก็ไม่อยากกิน แต่ถ้าแอปเปิลลูกนี้อร่อย แล้ว ภายนอกมันก็สวยดูน่ากินอีก มันก็จะค่อนข้างเป็น แอปเปิลที่ perfect นั่นแหละฮะ great men พี่ตูนบอดี้สแลมเขา great จริงอ่ะเขาทำเพื่อคนอื่นอะไรเงี้ยฮะ จิตใจเขามารยาทเขา ทุกอย่างคือเขาแบบเขาเป็นคนจริงอ่ะเขาไม่ใช่ pretend เขาไม่ได้แบบ ต่อหน้าสื่อเป็นอย่างหนึ่งลับหลังเป็นอย่างหนึ่งคือสัมผัสได้ว่าผู้ชายคนนี้คือแบบ ตัวจริงเขาจิตใจดีจริงอะเนี่ยแล้วพอเขาเริ่มดีจากข้างในปุ๊บอะมันออกมาสู่ข้างนอกเลยอะ เขาดูเท่เขาดู smart เขาดูทุกอย่างเกิดจาก inner เกิดจากภายในของเขาทั้งนั้นเลยฮะ 50-50 มั้งฮะคือผมว่าก็มีหลาย ๆ อย่างที่ มันเป็นค่านิยมของคนไทยเฉยว่าผู้หญิงต้องทำอย่างนี้ไม่ใช่ค่านิยมของคนไทยสิค่านิยมของหลาย ๆ ประเทศด้วยมั้งแต่งหน้าดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งหลัง ๆ มันก็เริ่มเปิดกว้างขึ้นมันไม่ใช่แค่กิจกรรมที่ผู้หญิงทำทำเล็บนวดตัวนวดหน้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำหมดก็เลยรู้สึกว่า เออคง50-50เราก็เข้าใจผู้หญิงในระดับหนึ่งนะเราว่า โอ้ยอยู่หลังห้องครับ
เพราะ
คือที่จริงผมเคยมี moment อยู่หน้าห้องฮะแต่หลังๆเราก็ย้ายมาหลังห้องฮะคือพอเรารู้สึกว่าเราเริ่มเจอตัวเองปุ๊บแล้วหลักสูตรในการเรียนการสอนบางอย่างมันไม่ได้เซิร์ฟเราขนาดนั้น เราก็เลยนั่งหลังห้อง แต่ไม่ใช่ไม่เรียนนะฮะหลังห้องก็เรียนเหมือนกันแต่แค่แบบ เราสบายใจกับโซนนี้ยังเลยโซนข้างหลังห้องที่แบบมองเห็นหลายๆอย่างบางทีก็ชอบ observe ครับเพื่อนคนนั้นทำอะไรอยู่นั่งหลังห้องแล้วมันเห็นทุกอย่าง พระอาทิตย์ตกครับ
เพราะ
ผม มันเป็นช่วงเวลาที่สวยมาก ช่วงเวลาที่พระอาทิตย์มันตกไปแล้ว แล้วแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ golden
มีอะไร
hour ป่ะ something อะไรสักอย่างผมเรียกไม่ถูก
เขาเรียกว่าอะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันติดอยู่ตรงนี้
คือพอพระอาทิตย์มันลับไปแล้วอ่ะมันจะมีช่วงที่ฟ้าสวยมากๆอยู่ประมาณ5นาทีแล้วนะ moment นั้นคือแบบ มันสวยแบบสวยมากๆผมชอบบรรยากาศที่แบบ พระอาทิตย์ค่อยๆตกอ่ะมันดู สงบดีอะครับผม ที่จริงชอบผมสั้นแล้วตอนนี้ดูแซ่บดีอะแบบมีสไตล์ แต่ผมยาวก็สวยนะแต่หมายถึงถ้าให้เลือกตอนนี้อยากได้แบบอยาก ผมสั้น ชาวเหนือแล้วกันฮะเป็นคนใจเย็นน่าจะห้ามปรามผมได้ เนาะซอฟซอฟซอ สาวไทยแล้วกันฮะ ก็ที่จริงก็ชอบสาวต่างชาตินะแต่รู้สึกว่าพอสาวไทยมัน พอเราเติบโตมาอะไรคล้ายๆกัน อะไรบางอย่างเราน่าจะเข้าใจกันได้มากขึ้น เรื่องวัฒนธรรมหรือว่าเรื่อง วิธีการเป็นอยู่อะไรเงี้ยฮะ พี่ยาย่าโอ้เสียอาการจริงคนนี้เคยเจอแล้วฮะ คือผมดูตั้งแต่เกมร้ายเกมรักอะแล้วก็แบบชอบจังเลย แบบ ชอบจังแล้วก็มีครั้งหนึ่งได้เจอตอนงานประกาศรางวัลโอ้เขินแล้วพี่เขา nice มากอะ nice มากแบบขอถ่ายรูปแล้วเขาก็แบบถือให้ไหมโอ้โหแบบ <gasps> บ้าไปแล้ว เสียอาการครับเสียอาการ โอ้เล่นฟรีเลยฮะเล่นฟรีเลยเล่นฟรีเลยครับได้เลยบันทึกไว้เลยครับเล่นฟรีนะ